เคน ลูกากู เอ็มบัปเป้ หรือโรนัลโด ใครคือตัวเต็งคว้าตำแหน่ง Golden Boot ปีนี้ ศึกยูโร 2020 ครั้งนี้นะคะ ก็มีทีมที่เข้าร่วมทั้งหมด 24 ทีมด้วยกัน ซึ่งแต่ละทีมนะคะก็เรียกได้ว่ามีศักยภาพแล้วก็พร้อมที่จะคว้าตำแหน่งแชมป์กันทั้งนั้นเลยค่ะ ฝรั่งเศส อังกฤษ แล้วก็เบลเยียมต่างเป็นทีมตัวเต็งที่จะคว้าตำแหน่งแชมป์ในปีนี้ ในขณะที่คนก็ลุ้นกันนะคะว่าโปรตุเกสแชมป์เก่าในปี 2016 จะสามารถป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ สำหรับในศึกบอลยูโร 2020 ครั้งนี้บ่อนการพนันถูกกฎหมายในต่างประเทศ ก็ได้ให้อัตราต่อรองเอาไว้นะคะสำหรับผู้ที่อยากจะร่วมลุ้นสนุกกัน แล้วก็ร่วมทายกันว่าใครที่จะได้รางวัล Golden Boot ในปีนี้ไปครองค่ะ และก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาด้านล่างทายกันดูค่ะ ว่าใครที่น่าจะได้ตำแหน่งนี้ไป ทีนี้ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใครที่ติดโผบ้าง อันดับ 10 เซิร์ช กนาบรี ประเทศเยอรมนี แทง 1 จ่าย 20 อันดับ 9 ซีโร่ อิมโมบิเล่ ประเทศอิตาลี แทง 1 จ่าย 20 อันดับ 8 อองตวน คริสมัน ประเทศฝรั่งเศส แทง 1 จ่าย 20 อันดับ 7 อัลบาโร โมราตา ประเทศสเปน แทง 1 จ่าย 20 อันดับ 6 คาริม เบนเซม่า ประเทศฝรั่งเศส แทง 1 จ่าย 16 อันดับ 5 เมมฟิส เดปาย ประเทศเนเธอร์แลนด์ แทง 1 จ่าย 12 อันดับ 4 คริสเตียโน โรนัลโด ประเทศโปรตุเกส แทง 1 จ่าย 12 อันดับ 3 คิลิอัน เอ็มบัปเป้ ประเทศฝรั่งเศส แทง 1 จ่าย 8 อันดับ 2 แฮร์รี่ เคน ประเทศอังกฤษ แทง 1 จ่าย 6 และอันดับ 1 นะคะก็คือ โรเมลู ลูกากู ประเทศเบลเยียมค่ะ แทง 1 จ่าย 5 ค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าประเทศไหนจะได้แชมป์และใครที่จะคว้ารางวัล Golden Boot นี้ไป